ออกไปผู้เดียวจ้ะ
เลขดับตัวใดพอเลขดับพอสุดยอดเลย
รับสอง หลักสิบ
ดับสองหลับ
งวดก้อนว่าดับหยัง
สี่
งวดก้อนดับสี่
มีบ่
ไม่มี
มามีฮอตหากเลย
งวดก้อนดับสี่บ่มีหอนหัก
ไม่มีห้อง
งวดนี้แห้งมั่นใจครับ
90%
บึ้ง
90% มั่นใจว่าดับหยังก่อน
ดับสอง
สอง
เบ้
หลัก
พ่อ
ยคือ
สิบ
สองนี่เป็นบนล่างหรือว่าดับตะบนคะ
โหดแต่
บนล่างบวกบวกบวก
ทั้งบนทั้งล่าง
บอกได้แต่เลขดับ
บอกได้แต่เลขดับ
90% ไป
10% เอาไปใส่บัตรนี่พ่ออีก
ครับผม
10%
ดับสองแน่นอน
ถ้ามาคือมาน้ำกัน เห็นบ่งวนน่ะมันดับหกมันมาอย่าง
ครับ
ดีเห็นบ่ตองหกอ่ะ
669บ่พอว่าน่ะเนาะ
เออนั่นแล้ว
ถ้า
นั่นแหละ
ครับ
มาจะมาเป็นเบิ้ลมันบ่พอ
นะโอเคนะพอละเอา
เอาขอบคุณพ่อ
เอาตอนนั้นละ
รบกวนพ่อซ้ำ
เด็กเลย
ตอนนั้นละ
นี้ครับครับครับ
ค่ะเอา ค่ะวันนี้แอดก็จะพาไปสัมภาษณ์ยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะว่ายายนางล้านเปอร์เซ็นต์นี่สิฟันลักใดหรือว่าฟันดีบ่เนาะค่ะเดี๋ยวก็รอคุณแม่นางแป๊บนึงเนาะค่ะแอดกำลังพาย่างเข้าไปตอนนี้ก็มาถึงบ้านคุณแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ YouTube ก็มานำกันหลายส่องค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวน้ำปลาแดกนะเอา
หมวกมาล้านเปอร์เซ็นต์วันนี้บนเลยค่ะ
บน
ค่ะ
มันจะมี8กับหยังเหรอน้อง8กับ5
โมเมนบนนี่ไหมคะคุณแม่นั่งลงอันไหน
โอ้พี่ <laughs> 6กับหยังเราสูใส่เรา
6 กับ 7ค่ะ
เอิ้นคอยก็
เด่น6รอง7ค่ะ
เท่านั้นตัว
วันนี้คุณแม่นั่งมั่นใจตัวใดค่ะ
สามตัวนะบ่สามตัวนะบ่
หนูจะได้วงกลมไหมคะ สามตัวนี่บอกมันที่คิดว่านี่บอก367นี่บอก นี่เนาะ
เพราะว่าเอาเลข วันอังคารใส่หลักร้อยเนาะ
367เนาะ
จ้ะเอาลองเบิ่งดู
วงแดงจึงขึงไว้แล้วเนาะ
จะเบิ่งดู
วันนี้สองตัวล่ะ
52
ไม่ใช่บนไหม69 ไม่ใช่แล้วนะ
แน่ ใส่69นี่จังไดบ่ล่ะ68ตนก
เอ้า68ใช่ไหม
นี่68ไปดิ
ทีนี้ล่าง
ล่างหา2
52ตัวเดียวเหรอคะ
แม่น
วันนี้แหละ
เลขติด2ถ้าที่เขาเจ้าว่าลางนะแต่ว่าจักแม่ก็จับหาบ่เห็นอันนี้ก็มาเบิ่งมันก็มี แล้วมันก็มี23 24 27 29แต่ว่ามัก29
มัก29ก็เลยเอามาเป็นตัวกัน
แมนมาเป็นตัวกันไว้ซื่อๆ
เลขติดศูนย์วันอังคารนี่เนาะซื้อได้ก็คือมี03 06 07แล้วก็ 09
นั่งก็เขียนไว้ตัวคนนั่งมักศูนย์เขียนไว้แต่ว่าแม่ว่าบ่มีศูนย์
วันนี้นะ
จักสิว่าจังไดกันว่า บ่
ขอลองเบิ่งเนาะค่ะ
มันมา ลองเบิ่ง คิดว่าบ่มีศูนย์แต่ยายนี่เราก็ว่าบ่มีศูนย์
วันนี้ เดี๋ยวมาแรงสิเสี่ยงอยู่ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว03กับ09
ลองเบิ่ง
ค่ะ
<coughs> เปิดไป
เปิดแล้วค่ะ
แม่เดี๋ยวค่ะกล้องมาแม่ เด็กอันโค้งสุดท้ายมันสิได้ทายตัวเก่าดีนะ เอาครั้งเอาอันงวดนี้ซะเนาะเป็นโค้งสุดท้ายให้จัง
เอาตอนนี้เลยบ่ค่ะ
จ้าโค้งสุดท้ายตอนเอ้าลูกข่อยน่ะเป็นหยังคือดื้อคักแต่จักน้อยปลาแดกกระตุกลงหั่น มันตัวคันบ่ได้เว้ามันก็สิว่าจังได๋
นี่หนูไปเล่นตรงนู้นนะลูกนะ
ถ่าอยู่หั่นบ่มี
เป็นยังไงคำนวณฝันดีป่ะแม่คำนวณมาเหรอ
บ่ได้ฝันจักเที่ย
บ่ฝันจักเทื่อ
บ่ฝันจัก
ตั้งแต่ให้เลขถือมาตลอดนี่ก็บ่เคยฝัน
บ่เคยฝัน <coughs> เฒ่าแล้วเนี่ยว่าคือแม่ว่าน่ะเฒ่าแล้วเลยบ่ได้ฝัน แต่นอนดีดีดิ
หรือว่ามีเวลาฝันมาลูกชายหน่อย
ฮะ
ลูกชายหน่อยเฮาบ่เลยบ่มีเวลาฝัน
บ่แบบว่ามันนอนหลับแล้วจักจังได๋ก็บ่ฝันโลนเด้อดิแม่บ่ฝันน่ะนาง
ค่ะ
บ่ฝันจักเที่ยโลนแล้วเฒ่าแล้วเศร้าฝันบ่ว่าซั่น <laughs> เอาอีหลีดิแปลว่าอันคันว่าจิตฟุ้งซ่านจังซั่นจังซี่มันก็บ่จังซี่จักเที่ยนะมันก็บ่เป็นอีหยังจักเที่ยมันอยู่ซื่อๆจังซี่
ค่ะ
หลับก็หลับไปเลยจังซี่แหม
แหลกนอนกันรับไปเลย
จ้าแต่ว่าหลับดี
อยากตื่นก็ตื่นขึ้น
ดีดีหลับ ครั้งละ3 ชั่วโมงแม่นบ่คืนหนึ่งเฮาละหลับ6 ชั่วโมงดิแม่หลับ6
ค่ะ
ชั่วโมงคืนหนึ่งแต่ว่าช่วงแรกนี่3 ชั่วโมงไปแล้วตื่นขึ้นมาเมาเขาให้หมาหน่อย
ค่ะ
หลับไปอีกก็ตี 4:30ลุกมัน จบเท่านั้นซุมื้อซุมื้อ
เสียดายเนาะมาว่าท่านนั่นคุณแม่เย็นจิตเนาะ
เออแล้วเฝ้า มาคนซื้อข้าวซื้อ
อ๋อ
<coughs> กล้วยมาให้
ค่ะ
กล้วยน่ะเต็มรถโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าไปเล่นรถเพิ่นนี่นั่นน่ะ
กล้วยเต็มรถอยู่ติ
เออกล้วยเต็มรถเพิ่นเอาลงให้เคี่ยนึงน่ะแม่หอยไว้ผู้ใดอยากก็ไปเอาไปแม่นางเอามีดไปตัดเอากล้วย เยอะ
พอรอบที่สองก็ลงทางคือเก่าบ่
แม่น
เดี๋ยวค่ะ
ปิดของแม่แห้งอยู่เทิงผุนตู้สันมาเอาลงมาให้
เดี๋ยวเด้อเลขเท่านี้ยังเหมือนเดิมบ่แม่นาง
แมน สิเพิ่มก็คือ29เท่านั้นตัว
เพิ่มมากคือสองเก่าแล้วเลขสามตัวนี่หนูว่าเพิ่มมากนี่ศูนย์คือว่าบ่มีศูนย์คือให้037
จ้า เอาอันนี้น่ะเขาว่าให้สำรองย่ายนั่นว่าสำรองร่องเบิ่งดูแม่มันสิเข้าบ่037ว่าซั่นเพราะว่า
ก็คือจึง518นะเนาะแม่เนาะ
เออหั่นล่ะ
คนเดียวกันบ่ค่ะ
แม่น แต่ว่าบ่มั่นใจซะดิ
บ่มั่นใจ
บ่มั่นใจว่าศูนย์มีนะ
วันนี้นะติ แต่ว่าหกมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่มาแท้ๆหก
แม่น6กับ8มาแน่นอน
ค่ะเอา
เป็นที่แม่ว่าน่ะบาทนี้ก็จังใดคือจังใด
แม่นะ
ฮอดบ้านตำแจ่วเสย
ค่ะ เด็กคุณแม่นั่งกลับมาเพิ่มเนาะค่ะบน ก็ถือว่าบนชุดหนึ่งล่างชุดหนึ่งมันบ่แม่
จ้าเพิ่มเข้ามา
โอ้ นี่ละ อันนี้ก็ถือว่าให้เป็นโค้งสุดท้ายบ่แม่คือสิโค้งสุดท้ายไว้แท้
โค้งสุดท้ายสักว่ามันเอามันบ่มีหม่องสิไปแล้วดิเลาะไปไสก็บ่ขึ้นจักโตเรียกมันอยู่
แม่นบ่ก็มีแค่นี้คือเก่า
แม่นมันอยู่แล้วตรงนั้นมันอยู่แล้วแม่ก็ได้ว่าเอาซ้ำนี่ล่ะเลขงวดนี้ว่าซั่น
อยู่แล้ว
นั่นล่ะ
ค่ะ
แน่
ตัวนั้นเลย กล้องมันก็บ่หัน
อ๋อนี่ละค่ะเลขไม่นั่งมาถือว่าให้เป็นโค้งสุดท้ายก็ได้แต่ว่าก้อนหวยออกกระสิ
มาอีกอยู่เทื่อนึง
มาอีกอยู่ค่ะหาไม่นั่งเอามาใส่อีกค่ะ
เอามันหลายๆตัวหด 24ตัว
<laughs> มื้อนี้ ค่ะมื้อนี้มากก็ได้เพิ่มอีกค่ะได้เลขเพิ่มเนาะ
จ้า
เอาเส้นหน่อยมาสรุปเลขหน่อยค่ะหนูก็เป็น ดังเบิ่มเมือกไม่ใช่ค่ะ
ให้ยายหน่อยสิ
FC ขอมาว่า เป็นภาษาไทยเด้อค่ะ เพราะฉะนั้น ผู้ใดกินข้าว
เจ้า
เจ้า
มาสรุปภาษาไทยนะคะหนูเว้าไทย บ่ค่อยเก่งค่ะ
เว้าไทยบ่แข็งแรง
ได้ค่ะ
ค่ะ
ตี
สรุปเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ
โอ้ยเป็นหยังคือมาหลายแท้
ประจำงวดวันที่1พฤศจิกา65นะคะ บนเด่น6รอง7ค่ะ6มาล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ3ตัวก็จะมี367 368 037นะคะ ตัวเด่นก็คือ367ค่ะ ส่วนเลข2ตัวก็จะมี65 67 68 69นะคะ เน้น68นะคะ ล่าง5ล่างเด่น5รอง8นะคะ ข้างล่างก็จะมี51 52 57 87นะคะ ตัวเด่นก็คือ52ค่ะ ส่วนเลขกันนะคะก็คือ29ค่ะ ตัวนี้ยายนางชอบเป็นพิเศษนะคะ ตัวเลขส่วนตัวเนาะเลยเอามากันไว้ค่ะ
โอเคไว้ค่ะ เนาะ
ค่ะ
ซ้ำนี่ตัวเนาะ
ค่ะ
สรุปแล้วซ้ำนี่
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์วันนี้แม่นางล้านเปอร์เซ็นต์ก็ต้องล้านตัวเนาะค่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้โหล้านเปอร์เซ็นต์ งามงามนะคุณแม่นางแห่งนับมือมาแห่งงามแห่งหน้าขาวไม่ลุยอยู่
ใส่ถือหรือใส่พิษบุสบู่ก็ได้
บอกใส่สบู่ยังบอก FC เนี่ย
เอาสบู่อีหยังโอ้ยราคาถูกๆนึงเนาะ25 บาทนึงทีมันเป็นบักขามเนี่ยบักขามเปียก
FC คอมเมนต์ถามว่าคุณแม่นางอายุจักปีแล้วเพิ่นคือผู้งามแท้แอดว่าซั่นเดี๋ยวหนูสิถามให้เด้อค่ะซั่นดอกมาก็เลยถามฝาก FC นั่นเนี่ยอายุเท่าใดแล้วแม่
โอ้ยเนาะจะไปถามให้ยัง
หนูเลยว่าแม่นางประมาณ50นี่ล่ะซั่นดอก
ยาย มันลูกสาวขนาดนี้
เท่าไหร่ค่ะ 70 กว่าป่ะแม่
โอ้ ย มัน77 77ผ่านแล้วมัน78ย่างเข้ามานี่เดือนกรกฎาคมแหม
โอ้ ค่ะ
เดือนก็
เราบอก FC ว่าแม่นางน่าสิ69
30 กรกฎาคม
70นี่ล่ะว่าซั่น
บ่ล่ะ78ปีแล้ว
เพิ่นคือผู้งามคักแท้ว่าซั่น
คันมุเจ้าเอาอันชีมินขึ้นไม้ข่อยแห้งสีงามกว่านี้
<laughs>
สิมาอันนั้นแม่หนูมาปนแล้วเอาเกียร์ใส่บักขามใส่น่ะปอกนะแต่มันดีซะจังน้อยจังค่อยถ้าเบิ่งคันบักอันคันอันขมิ้น
ค่ะ ค่ะ
มันแข็งแก่น่ะแม่ค่อยสิปอกบัดนี้
เป็น ได้รับสายดีบ่ FC หนูคือให้เบอร์โทรหลายแท้
โอ้ยรับบ่บาดแล้วบ่ไหวก็จังว่านั่นตัวมันไปหมดไว้ตัวอยู่นี่
หูใหม่บ่ อื
ตาสันเอาขึ้นไปซาดให้อยู่พุ่นน่ะแต่ว่าลูกว่าโอ้ยรำคาญแน่ว่าซั่นสิซื้อให้ดอกพันเดียวนึงว่าซั่น
ม อันโซลาร์เซลล์น่ะติ
จ้า
โอ
พันเดีย้วนึงซั่นอีหนิงว่าน่ะ
พอได้ชาร์จแบตชาร์จหยังเนาะแม่เนาะ
แม่นพอได้ซาดแบตน่ะเพราะว่ามันลำบากแท้ดิ อันลำบากที่ว่าไปซาดแล้วหางเที่ยเขาเจ้าก็บ่เป็นใจกับเฮาเนาะ
ไปฝากเขาเจ้าชาร์จติเนาะ
ฝากเขาเจ้าซาดเมื่อนึงไปซาดน้ำยายบ่จันซาดในก็บ่เขาว่าซั่นว่าน่ะ
ค่ะ
แม่ก็ได้เอามาอันนางต้อมเอาอันนี้ไปซาดให้
เอา ค่ะ
มันมีอยู่สามอีต้อมมันอีนางต้อมมันมากดให้แม่เบิ่งน่ะมันมีอยู่3ขีดแม่ซาดจนหมดเนาะก็สิว่าไง
เอา ค่ะ
ได้20%นี่หั่น
อืม
ได้ว่าโอ้ยนอว่าซั่นจักจังไหนว่าซั่นก็ได้
เอาถึงวันนี้
ลูกลงมาเมื่อวาน
FC มันก็สิโอนมาซอยดอกติเนาะแม่เนาะ
จ้ะ อันนี้แม่ก็ได้เว้ากับลูกชายว่าผู้เป็นอบตนะแม่ว่าโอ้ยลำบากเรื่องนี้เงยแม่นะให้เขาไปซาดเขากับนู่นนั่นนี่ว่าซั่น
ค่ะ
เลยว่าโอ้ยสิซื้อให้ดอกว่าซั่นล่ามพันนี่เดี๋ยวอีเวนก็
อืม ค่ะ เอาก็ชัดเจนเนาะค่ะในส่วนตัวเลขของคุณแม่นางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์คือเก่าค่ะ
ขั้นสองมานะตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้นะให้เบิ่งให้ดีเด้อหนู
หืมตัวใดตัวใดตัวใดค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะขั้นตัวนี้บ่มากก็คือตัวนี้มาเลยนะ
จะมาเข้าตัวกันโป๊ะเลยบ่แม่
แมน
โอ้
มั่นใจที่สุด
ค่ะเอาก็ขอบคุณคุณแม่นางหลายๆค่ะเดี๋ยวแต่จะมาตามโค้งสุดท้ายให้ FC คือเก่าเนาะค่ะ
จ้า
ว่าจะมีตัวเลขการเปลี่ยนแปลงบ่
ขั้นบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือถ่ายคลิปเก่าแม่นบ่
ก็คือเอาชุดนี้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ค่ะค่ะขอบคุณคุณแม่นางหลายๆค่ะที่ให้แนวทางเนาะ
จ้า
ค่ะขอบคุณคะ
ขอบคุณค่ะ จ้าส่วัสดีค่ะขอบคุณค่ะท่องไหนมา
สาธ
สาธุ
สา
ุ